คุณรู้ไหมคะว่าความดันโลหิตสูงนำไปสู่ โรคไตได้ คุณมีความดันโลหิตสูงต่อเนื่องเรื่อยๆแล้วยังคุมไม่ได้นะคะ ทานยาแล้วก็ยังคุมไม่ได้ แล้วไปตรวจค่าไต ค่าไตก็ต่ำลงต่ำลง มันมีส่วนเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลย วิธีดูแลความดันและถนอมไตข้อที่1เราต้องทำตามเข้าใจกันก่อนนะคะว่าความดันสูงเท่ากับ ภาระที่ไตต้องรับไว้ทุกวันพอเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเราจะอยากที่จะดูแลเขาและอยากที่จะปรับเนาะ ข้อที่2ค่ะลดความเค็มของการเติมความเค็มไม่ได้มาจากน้ำปลาอย่างเดียวนะคะมันมีความเค็มแฝงอื่นๆด้วยเช่น 1 อาหารแปรรูปซุปก้อนซอสปรุงรส3แล้วก็คือเช็คฉลาก เรื่องของโซเดียมด้วยนะคะโซเดียมแฝงในอาหารก็มีเช่นเดียวกันเช่นซอสน้ำจิ้มต่างๆก็พยายามลดละเลี่ยงนะคะ 4 ดื่มน้ำให้พอดีร่างกายต้องการน้ำค่ะเพราะถ้าไตเริ่มมีปัญหาเราต้องคุมปริมาณน้ำแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่บวมคุณยังไม่เป็นระยะ 4-5 เรื่องน้ำคุณกินได้ปกติอยู่นะสังเกตร่างกายตัวเองด้วยข้อที่5กินผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียม ในจุดที่พอดีถ้าเราเป็นไตในระยะ 3B ขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องดูค่าโพแทสเซียมก่อนทานผลไม้นะถ้าคนที่มีไตเสื่อมร่วมด้วยก็อาจจะต้อง ดูจากผลตรวจของตัวเองเป็นหลักแล้วก็กินแต่พอดีเพราะว่าเวลาโพแทสเซียมมันสูงมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติได้ ดังนั้นเวลาเราจะปรับพฤติกรรมอะไรก็ตามอยากให้ดูภาพรวมนะคะว่าเราเป็นอะไรอยู่บ้างความดันไตบางทีกินอันนี้ดีเขาบอกว่าเป็นความดันต้องกินผลไม้นี้ดีแต่ไตเราเสื่อมแล้วบางทีเราก็ต้อง balance นิดนึง อย่างเช่นที่ลินเจอบ่อยก็คือเบาหวานกับไตเป็นร่วมกันแล้วสุดท้ายเราจะดูแลอะไรดีเพราะว่าบางอาหารมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงรินก็แนะนำว่าให้เอาไตเป็นหลักก่อนความดันลงไตเบาหวานลงไตสุดท้ายไตรับภาระทั้งหมดถ้าเป็นโรคไตแล้วดูแลที่ไตเป็นหลักเราเป็นโรคได้แต่คุณภาพชีวิตเราก็ต้องดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันคุณภาพชีวิตเราดีได้ทำงานได้ปกติเราต้องอยู่กับโรคที่เราเป็นอย่างเข้าใจนะคะทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ